สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแร็ปเอก
ครับ
ครับผม ผมต้อย
ครับ
คุณคือ
แร็ปเอกนะฮะ
แร็ปเอกทำไมใช้ชื่อว่าตัวเองแร็ปเอกไม่เคย
ก็ชื่อจริงก็ชื่อเอกนะฮะ
นะฮะ
เอามาเป็นเปิดตัวเปิดใจในเพลงของผมนะครับ
ก็เลยเป็นแร็ปเอก
ครับ
ครับผม แล้วไม่คิดจะตั้งชื่ออย่างอื่นนะครับว่าอย่างแรปเตอร์ก็มีแรปเตอร์อะไรเงี้ยอย่างเป็นไทเทเนียมอะไรเงี้ยเป็นแรปเอก
เอาแบบสไตล์เราดีกว่าครับ
โอเคครับผมฮะครับวันนี้ครับเรามาดูหนังเด็กๆกัน
ครับ เด็กเลยครับ
ลืมบอกไปเกิดนำเร็วไปหน่อย
อืมครับ
เราอยู่กับรายการ
ชิมลางตัวอย่างใหม่นะฮะ
โจ้โจ้ด้วยไหม
โจโจ
ครับผมเจ้าตัวอย่างใหม่นะครับเป็นรายการที่ ดูตัวอย่าง
ก็สามารถวิจารณ์ได้
ครับผมเราไม่ต้องไปสนใจตัวหนังจะเป็นยังไงไม่รู้
ครับ
เอาแค่ตัวอย่าง
ตัวอย่างก่อน
แล้วเราก็มาตัดสินใจว่าดูตัวอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะ
ดูหรือไม่ดู
ครับผมนั่นแหละครับนั่นก็คือสำหรับสัปดาห์นี้ครับเราจะพาไปดูหนังการ์ตูน
ครับ การ์ตูน
เคยดูมาก่อนไหม Kung Fu Panda
โอ้ก็เคยนะฮะหลายปีก่อน
ครับผม
นี่มีกี่ภาคแล้วนะครับนี่
สองภาคอันนี้เป็นภาคที่3ละ
โอ้ภาคสามแล้ว
ครับผมแล้วก็มันจะมีตอนแยกๆด้วยนะมีตอนแยกแบบว่าขายลงแผ่นอย่างเดียวด้วยอะไรก็มี
แยก หนังแผ่นก็มีครับ
ใช่ใช่ครับผมลงในทีวีก็มีครับผมเป็นเรื่องราวของโปพระเอกชื่อโป
ครับ โอ
เสียบไม่โอ โออะไรนะสระโอโอพอพานโปนะครับผมแล้วก็เป็น
สระโอ ปอโอ โพ
panda ที่ ขาดพ่อนะครับแล้วก็แต่ภาคเนี้ยเราไปดูกันว่าเขาจะเจอพ่อไหมอะไรยังไงกันดีกว่าเนาะครับผมอ้าวเราพร้อมแล้วก็ดูไปเลย
ครับได้ครับ ชมกันเลย
โอ้นี่อาจารย์
นี่คืออาจารย์เขา
เขา
ชีฟู
Good time? Bad time? Time is an illusion.
อืม
There is only the now.
เวลานี้
So now's a good time? Oh, you must take the next step on your journey from warrior to teacher. But I'm no good at it.
อ๋อ
Oh no! It's the dragon teacher! He's so handsome! What?
อืม
คือโปจะขึ้นชั้นละ
ขึ้นชั้นเป็นอาจารย์
Oh?
อาจารย์ใช่ใช่
ครับ
Oh, hey, Dad. What's up? You're terrible.
นี่เป็นพ่อเลี้ยงครับเมื่อกี้
โอ้โห
อ๋อพ่อเลี้ยงเขาเป็นห่านเมื่อกี้
พ่อเลี้ยง
Are you? I'm looking for my son.
นี่เหรอ ครับ
นี่เป็นโอ้นี่พ่ออ๋อ
Dad?
พ่อมาหาโอ้นี่
Give your old man a hug!
โอ้
พ่อจริงเขา
พ่อจริงครับพ่อจริง
โอ้โห
How do we know this even related to you?
รูปลักษณ์หุ่นเหมือนกันมาก
ใช่ครับ
อ้วพุงชนกันเลย
โอ้โห
โอ้โห
นี่พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยง
Come with me. There's a secret panda village in the mountains.
มากับ พ่อหมู่บ้าน panda
โอ้ หมู่บ้าน panda ลับแล
อื้อหือ
โอ้เต็มไปด้วย panda
Like me, but a baby. You're like me, but old.
เจอกันทักถูกไหม
ครับ
หน้าตาวันนี้ทักถูกไหม
หน้าตาอย่างนี้ทักไม่ถูกครับว่าใครคือใคร
ครับผม
แทบแยกแยะไม่ออก
ฮะ ฮะ
เหมือนกันมากนี่คือใครครับ
เอาตัวโกนี่
อ๋อ
โอ
Beast of Vengeance, Maker of Widows.
้ นี่
ตัวโกงเขาชื่ออะไรเหรอ ครับนี่
Used to work with Oogway.
ชื่อ ไข่หรือไงถ้าจำไม่ผิด
อืม
Kai attacked the valley. It's all gone.
ไข่ไข่ไข่จริงๆด้วย
Now he's coming for the pandas.
ครับผม
You must teach them to fight.
สอนให้เขาสู้
อ๋อเนี่ ย
I am ready.
อ๋อ ไข่จะมาทำร้ายหมู่บ้านนี้
I'm gonna turn you into Kung Fu Masters.
อ๋อ
นี่ก็เลยต้องฝึก
ฝึกให้
ให้ panda
คน
Nobody said this was gonna be
สู้
panda
easy.
ให้ panda ในหมู่บ้านลุกขึ้นสู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพื่อปลอดภัย
Justice, prepare for war!
นี่
Are you kidding me?
โอ้โห
โอ้
You must be the Dragon Warrior. How about you spare me the chit chat? I'm going to take your chit chat in this chitty chitty chat chat chat
อืม อื ม
อื ม
chat chat
เช่เช่
in this chit chat.
เช่เช่
เนี่ย Kung Fu Panda 3
Gotta get in there.
ภาค 3 แล้ว
But Master Shifu seriously afraid?
ครับผม
Even Master Chicken's going in there, and he's a chicken.
โอ้โหมีไก่
อือหือไก่ร้อง
นี่หลากหลายเผ่าพันธุ์จริงนะเนี่ย
ใช่ครับ
ครับผม
10 มีนา
10 มีนาเจอกันครับสำหรับ Kung Fu Panda ภาค3เป็นไงสีสันสดใส
ก็เนื้อเรื่องก็แบบผ่อนคลายเบิกบานคลายเครียดนะฮะนี่
ได้ต้องคลายเครียดครับ
แบบเป็นภาพยนตร์ที่รับชมได้ทุกเพศทุกวัยไหมฮะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นชายหญิง
จนถึงวัยชราก็ดูได้
ทอมดี้
ดูได้หมดครับ
ครับผมโอ้โหและเด็กผู้ใหญ่คนแก่ได้หมด
เสพความดูนี้ได้หมด
ครับผม สามารถเอาคนที่ตายแล้วกลับมาดูได้ไหม
ก็อย่าเลยครับนี่
โอเคครับผม
ไว้อะไรให้เขาพอ
โอเคครับโอ้แหมผมคิดว่าถ้าคุณเล็บเอกบอกเอามาลงมาดูนี่ผมหนาวเลยนะผมขึ้นเลยนะ
ครับ ครับ อะไรขึ้นอีกแล้วครับ
ขนครับขนลุกครับขนขึ้น้นะแบบโอ้แบบกลัวผีไง
โอ ครับ ผมก็โล่งอกหน่อย
ครับผม
ครับ
ไม่18บวกครับอันนี้ไม่18 บวกครับนะครับผมเอาละมาถึงบทสรุปของรายการเรา
ครับ อืม
เข้าฉายแล้วเป็นไง
ถ้า Kung Fu Panda ภาค 3นี้เข้าฉาย
นะ เข้าฉาย
สำหรับผมนะฮะ
ครับ
ก็ต้องชมครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็ดูมาแล้ว2ภาคภาค3นี่ก็ต้องตามไปดูอีกฮะว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป
โอ้ถ้าอย่างนี้มัน ถ้ามันตามไปถึงภาค10เราต้องดูไหม
ก็ดูครับเพราะเป็นการ์ตูนที่สร้างสรรค์
แล้วมันสร้างไปเรื่อยๆจนเราตายไปแล้วจะกลับมาดูไหม
ถ้าผมระลึกชาติได้ผมก็กลับมาดูอีก
โอ้โหนี่นะแสดงว่ามันเจ๋งจริงนะครับ
ฮะ ใช่ครับ
ผมเองก็ดู เหมือนกัน ตามมันมา2ภาคแล้ว
เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยใช่ไหมครับคุณต้อย
ไม่แท้ครับ เป็นแฟนแต่พันธุ์ไม่แท้ครับ
ครับ
พันธุ์ไทยครับเป็นแฟนพันธุ์ไทยครับโอ้นะครับก็ดูเหมือนกัน
พันธุ์ไทย
สำหรับ Kung Fu Panda ภาค3นะครับก็ปีหน้านี่เราดูหนังกันข้ามปีแล้วตอนเนี้ย
เยี่ยมครับ ข้ามปีล่วงหน้าไปเลย
ใช่ครับผมแล้วก็มาสรุปกันปิดท้ายรายการเหมือนเดิมครับกับชิมลางตัวอย่างใหม่
ครับ
สำหรับหนังเรื่อง Kung Fu Panda 3เราสองคนตกลงว่าจะ ดู
ดูแน่นอน